บัดนี้เป็นครั้งที่67ตรงกับวันที่15มกราคม2 5 6 9ราข้าพเจ้านายมิมศักดิ์การศิลาเพราเป็นวาจาสาธายพุทธมนตร์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาแด่องค์พระคำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จวุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทศเจพระเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธายของพระเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรนยครูบาอาจารย์และเทพเจวดาทั้งหลายโปรดจงมานานให้จิตของพระเจ สมาธิอันควรแก่การสวดทัทายายมูลต่อไปบทสวดจุลเทวดาสมันตาจากบาลสุอัตตาขจันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชะจุนันตุสขะโมกขังสาเคกาเมเจรูเปคีที่สิ่ขันตะเจจันตาลเคีมานีทีเประเทจะขาเมตะลูกนาฆะหิเนเคหหมันุมิเคเตภูมันเจยันตุเทวะชัลฉนัตถารวิสเมยะขากันนปนาคาทิทตตาสันติเกยังมุนิ ว่าเราจนั่งเสดาวเมียนสุนันท์วธรรมะสวรรคกัลโวอามทันตาธรรมะสวรรคกัลโอิจาเมทันตาธรรมะสวรรกัลโอิาเมทันตาบุน้ำมการเสตยที่คาถาหน้าโมตัสสาพระคบตัรหังตัวสัมมาสัมพุทธัสสะหน้าโมตัสสาวพระคบตัวหังตัวสัมมาสัมพุทธัสสะหน้าโมตัสสาพระคบตัวหังตัวสัมมาสัมพุทธัสสะเบอสุดัจจกิริยาคาถานาจิเมสนังอัญญพุทโธเมศนังวัลังอิเตนะสัจจาวเสนะโสติเมฆุตุสปสานาจิเม ติเมสนังอั <c oughs> Twelve, <c oughs> ังสังคมเมสนังวลังเอเตนะสัจจวัชเนะสตุส <c oughs> ัพพามดุมหากริโกนาโถติอาทิกาหาถามหากรโกนาโถอธายาสภะปิลังภูริวาปริมีสภะปะโตชมพุทิมุตมะงเอเตนะสัจจวัชเชนะมมหงสุสัพปะมหากริโกนาโถอธายาสพะปิลังปริวาปริมีสภะปะโตสมพุทิมุตมังเอเจนะสัจจวัชเนะสมหงสุสัพูปะลาวามหากริโกนาโถสุขายาสภะปริลังภูริวาภุริมีส อิเตนะสัจจาพระเชนะมโหตุสักผู้ปัตจาวาบูตรชมหาสัมมิสุดเอเมสุตังเอกังสัมยังปัจจาวาสัเกสุวิหารเจกกเปละวัตถุสังมิงมาวเนมหาตายพิกุสังเขนะสัจเจมปันตามาเตหิพิขุสัเตอิสัเพหิวะาอรหันเตหิทัศินเจรกะธาตุหิเทปตาเยปุยเยนะตอนนี้ปิจังณุนติภะกับปัจจังนัชนายาพิขุสังขันจัอาตา หวจตุนังสุ้าวากายิกานังเทวนังเอตัสเชิหวยังหัวะขวาเกสิหาระิกะปิรัตุเสมิงมาวันีมหาใจพี่กสังเคนะหจปัญจมาเตหีพี่กุเตหีสักเว่าอรหันเตหีทัะเสจรูการตูหีทวตาเยปุเยนัสนิปจจหัวจิตะขามทัศนียะพิุสังขันจาอยอนน้นเป็นย่งผีเยนะ้ะพะเตุปสังเกมยาวะอุสังเกิตวาะขวาตสันิเกปเจกับาถาพะเสยยมติ อาตาโคตาเทวตาเสยยะชาปินะมะคาราบาปุริโสสัมมันชิตังมาภาหังปัสสาลียะปัสสายิตังมาภาหังสมินเชยยะเอวะเมวะสุธาวาเสสุเทเวสุอันตาลหิตาพะคบตัวปุเรตัวปตุลหังส่วนอาตาโคตาเทวตาพะคบตังอภิวาติตทวะเอกมันตังอัททั้งสุเอกมันตังกิตาโคเอกาเทวตาพะคบตัวสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมัยโยบาลนัสสิงเทวะกายาสมคตาอัคตมะอิมังธรรมะสมัยังทะเกยรติภิตาเยวะอปุชิตาสังหติอรักวัวปราเทวดาพะคบตัวสันติเก อิมังคาทังอภภาสีตตาพิคบุษมาทางาาสูส่จิตังอัตโนอุชุกกรรมะกลงสู่สารติวัณยนตานิค่ะเห็นต่ว่าอินทิยานิอินทิยานินอินทิยานิรักขันติปันทิตาติอตาภูอลาเทวตาปังวัตุสันติเกออิมังคาทังอภภาสีเชวตาว,ชวตาคีรังเชตวาปีริคังอินทะกีรังโอหะจามมะมะเชจารันดา จันติสุทาวิมาราจักุมมัทตาสุทันตาสุสุนัคติอตาคุบาราเทปาราภะควรตัวสันิเกอิมังคาทังอภาสรีเยกิติพูดทางสันังขตเสนาเจคมิสันติอปรยาภูมิปัหายามมนุสังเทหามเทวะขยามปริปุริสันติติอะระโหภาขวะพิขุมันเตสีเยวูเยนะพิขเวประสสุโลกัสธาสุสุเทวะตาสันนิปิตจังหงจิตาคาข้าตังพระเสนยาพิขุสังขันตาเยปิเตพิขเวอหิสุขติตามัทนาอันตัวสมาสังมุชาเตสปีพระวัตันนังกิตาปะย ปรมาจารย์เทวตาสันนิพัฒณาอเเหตชุงเสยยธาปีไม่หังเอตันหิเยปิเตภิกเวอภิสันติอนัคตาภัตตาลังอรันตุสัมมาสัมพุทธาเตสันปีปัจขปัตานังเอตปรมาจารย์เทวตาสันนิพัฒณาภิสันติเสยยธาปีไม่หังเอตันหิอาจิคิสิมิภิกเวเทวะกายายนังนามานิจิติจิตาิสมิภิกเวเทวะกายนยนังนามานิเทศิสมิภิกเวเทวะกายนยนังนามานิตังสุนาราสาธุกการมโนสิกโรทัต ภาษิสมิตีเอวังพันตูเจโกเตฟิกูพักกับพระเจ้าเป็นสุภะพักกับอแตะโวจะสิโรกันมุนุกัดไมิยะถาภูมาทัสสิตาเยสิตาคิริครับคิริครับพลังหินตาจะมาหินตาปูชูสิหะมะสันนินาลูมหังสายพิสัมพุโนโอทาตะมันสาสุทาวิปัสจานะมันาวิลาปิญโยปัญจสตเจยจะวาวเนกกะปิรัชเวตาทูอันตทียสัทาสาวะเคศรัศนิราเตเทวกายะพิกันตาเตวิชะพิชา เตวิชาณาถาพิกโบเตจ่าจาระมคุลุสุาพุผศสาสนาเตสมตุลหุยานังอมนุษสานทสนังเอกเสตามาตักคุงสหัสังอสัสตวลิงสตางเอเคสหัสานังมนุษยนสาะมตักสูมุอกเทศนันตมตักคุงที่ตาสปาุูะอาหมปัญจสภังอภิญญาญาวกิตตมนนตุมามตัวอมนุษยสัทธาสวาวเเกศาสนาเตวทวกคยายพิกันตาเตวิชญาถาพิกโบเยวังเกติยิสมิเคลิิอนพุชสวแต่สหัสาวยกากุมากับรชา อิติมนตตัติมันตัววดมันตสยสิโนมูธานามะอภิกรมุงพกนังจะมจริงวังสหัสสาเหมาวาายะขานัตมานิโนอิทิมนตตยติมันตวดมันตัวยิโนมูธานามะอภิกรมุงพิกลังจะมจริงวังสาตาเรตสหัสสายะขานตมานิโนอิทิมนตตัุติมันตววดมันตัวยสโนมูธานามะอภิกรรมุงพิกลังเะมจริงวัง ยี่เจเจสัสสหายขนตวันโนอิ่มันโตชุติมันโตวันมันโตยศสัชินโมระนามาอภิกรมุภิกนันเสมาจิงเปมิตาปัญจสาตตาจะขนตวันโนอิ่มันโตชุติมันโตวันามันโตยสัินโมระนามาอภิกรรมุภิกนเสมาิงมานังคุณเโลราชะหีโกวิปพลสาสนาเมสานามปิญญานังสัตตาสหัสังยักานังปุริปัสสตนังกุมเปโลราชขะหีโกสุปะฆาเสมาิงมานังปุริมนจะทิสังราธาทาต่ละทัวปัสสติกันทัพพนังอธิปติมหาราช ตาสาหาวนนามามหาปาราอิทิมันตัวชุติมันตัวันาวันตวยิโมมูธนามาพิกามูุงพิคุณังเมาติงวังถ้ากิดันจัตทิฉังราชาวิโลกิโนหแต่ภาษาสติกุมขันธารังอธิปติมหาราชายะสิสุปุตตะปิตาสหพระหาวินธนามามหาปราอิติมันตชุติมันตวนามันตยิโมมูธนามาพิกามุงพิุังเมาติงวาังปิมันจากทิฉังราชาวิโลกโขภาษาสติยัก นาคานังอาิปต ah um ja, si e ิมหาราชายัสัสิสุปุตติปิตาสหะพระหาวุอินทนามามหาปาราอิทิมนโตชุติมันตวบนรดาบรรดาบรรดาบรรดาเยอะสิโนโมทันนามะอภิกรรมงคพิคุณังเสมันจริงมานามอุตตระนจัติชังราชาคุเบโลตัประสาสติยาคานังอาิปติมหาราชายัสัสิสุปุตติปิตาสหะพระหาวุอินทนามามหาปาราอิทิมนโตชุติมันตวบนรดาบรรดาบรราะสิโนโมทันนามะอภิกรรมงคพิคุณังเสมันจริงมานาม ปุระมาที่สางทตารโธทักิเนละมิรูหโกปจเมเนละมีรูปขวเวรธมที่สจัตตาโตมหาลาาสมันตจุโรที่สามทนานรมนอัรุงมาเนกับกับปิลวัตเตเมเตสามายยามีนทัาสาอาคุมัญญันิกาสัทธามายาขุเตียนถูพิตุนพิเตนผู่พิภูติพิุสาหะเจนทัมโมกาเมเีโธใจกินว่มันทุนี้มันทุจาปนาโทโอปมโจเทวะสุโตจเมาเตลจิตตสโนจขันทพูนรุลาสัมโนจักพ อาคูเป็นจตสิโกเจวะาติมพิรุสเลียจะใช้เอเจจัยนยเอจัลลัชนากุกันทรพหสหาลาจุติมิทมนามาอภิกรรมวงพิคนางเสรมิจริงวามอาตาคูนพระภาษาอาคาเบศราหาสหาัสจักกากัมพาละศาสลาอาคูปยาสหญาติพยิยตุูุนายามูนาทัตระทาจาอาคูนาคายาสจินโนเอราบานูมหาลาคูสุปะคะสิมิจริงวามเยนาคาลาเชสหา,ส,หา,าสารันติที่พานิชาปภิวิสุทธ,ธาจักขัวเปหายสาเตวันทัชปตาจิตาสุปนังอิเดติสานามัง อภัยันตธานาคาราจนามาสิสุปนโตเขมมังกาสีพุทโธชนะหิวจัยหิอุปหยันตานาคาสุปนตาชนาวการสุพุทธังชิตาวโรหันเทนะสมุทังอสุราสีตาภัตาโรวัสวัตเสเจอิติมันโตยัสสิชนกาลกัญชันมหาวิมาอสุราธานาเบคาสาวเปปะจิตติสุจิตติจัปปาระตราโทนโมจิสหัสทัตันจัปะลิปุจนังสัพเพเวโรจันนามกาชนะหิเตวิจะบาปะลินเสนังและหูปัตมุปปากามุงสมยุทธานิปันทันเตพิคุณังสิมิงจิงมะรัง อาโพชเทวาปฏิว <ừ> ิจัยตชโชวะโยตธาคัมุงรานาบรุนาเทวาสุเมจายสัสสหเมตตาเมตตากนุณากาจิตาอาคุเทวายิสัชิโนทัสเสเตทัสราทากายาสัพเพนตมานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานะมันโตยะสัชิโนมูรานามะภิกขุมุงภิกุนังสซมจิงมะรามเป็นตุเจเทวาสานิจอาสมาเจตุเวยะมาเจตุสุปนิสสารเทวาเจรทบมาคูปะลกิตาสุริยะสุปนิสสารเจวาสุยักมาคูปะลกิตาอขณะตอนนป้โพลกิตาวะอาคูมนาวาราหังกาวัชุนังวัชุโศเสตุสกุปปะ ระสาตากายาสพนตะมณนวอิติมันตชุติมันตวันมันตยสสัจิมูทานาวะเพกังมิคุณังสดมิจิงมานังอากูสาภูเวะเจรมคิสีขาลิวติจกาจโรจัจจุมาปุภานีพาสินมูปะลุนาสหธรรมจาอจุจาเจนิชกาสุรยะวิจิระอคูอูวัศวะเนสิมทัสเสดทัพระสาตากายาสพนตะมนวอิติมันตุติมันตวนมันตยสสัจิมูทานาวะเพิกังมทิคุณังเสมจมาน ถ้าปุตุสิกาอาคูคูมอนุปุตุสิกาอาธาคูหะโยเทวาโยจะลุหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอภูเทวายิสัสิโนถ้าเสียจท้าศรัทธากายาซาพินาจาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสชิโนมุทนาภะธิฆมุพิคมุนาสิมิงวังสุกากลุมหานุงาอาคูเวคขานาสาสัทธาอุทาตะขานาปามโมขาอาคูเทวาวิจกนาสัทธามตาหะละกะชายมิสักกาเจสัสสิโนตานังยังอาคาปุชุนโย โยทิสามพิพิสติท้าเสียใจถ้าสักกายาสัพพพนัตะวารินุอิทิมันโตยุติมันโตวันนมันโตยิสัจฉิโนโมทัณหาอภิกขะมุงภิกขุนังเสิมติงมะนังเขมิยาดุสิตายามากัสกาเจสัจฉิโนสัมพิตกาลามะเสถาจุตินะมะจะอาสวานิมานะลัติโนอาคูปะทาคูบริณีเมตาทศเสียใจถ้าสักกายาสัพพพนัตะวารินุอิทิมันโตยุติมันโตวันนมันโตยิสัจฉิโนโมทัณหาอภิกขะมุงภิกขุนังเสิมติงมะนังสัตเทเจเจวานิกายาสัพพนนนนนนะะตววิมััเเเยยอจุ ทสหัปหาภูตราชทีมาเขียังมฆนัมนาสว่งถ้าเขีโมฆะตรังนาคันจันทรสินาจิตังสุภามาปรมตัตาูตังอิทิมตุสหัสนาสกุบุลจิโสจาสุปะคาสมิติงวังสหัสพมโรกาลมหาพมาพิธิตติอุปโนุชติมตัวพิมาเกยโยสัติโสท้าเสังอิสราอาคูปัญเจกะวะสาวติโนเจสันจามาสโนอาคาอะริตัวปริวาลิตัวเจจดสะเพอพิเตสินททเตเวสพามาเกเมลเสนาอภิกรรมีปาษากามเาษาคังกฤ เอิสาขันธาถาปันธาถาลาเคธาปันธาเมตุโวสมันตาปริบารีธามาโวมิจฉากุจินังอิติตถาะมหาเสนโขกันหาเจนังอภิสังโยปนินางสารมาหาจัดสารังกตะวานะเพรละวังยะทศยะถาปุวิสโกเมโขชนะยันตัวชีวิตจุกูตถาถูปุจถาวสีสังกูตุสยามวเสตจัดสงอิธินายาบวะวิขินละจุปมาตถตัวมนิจิตสธาสาวะเกศศาสนีละเทเทมาเลเซนอภิกันตาเตวิชนะถาภิกวั เจจะสภามกุลุนสตวารพุทธศาสนาสังวีตาและขีหิปะกมงเนสันลุมีิยงสัตเปริศัสังฆมพรยติเยสัจิโมุติสหุเตหิสวากาเทศนุตาเบุตสจุลชยยปกรนโมเมพุทักเจศสรัตนแตย์ธรรมีกาเจสปฏสิทธิปสีเทวานารยบารมีสุราสิทธิพามาจากอินตาเจโรกาลาคันพีละขากาสมุทาคูตุงคังขาจะสภามะชยะปสิทธิบุเตเจใยชใจยะนนิเนนิอุทัิอุทัีนาที่นาที ชัยยะชัยชะกั้คพกละตัวนนิสัยนิสัยเสียนะมิโรราชักพนนารชีชัยยะชัยยะคมพีละส่วนพีนัเคียนทักนาคีพิสัจจ้ภูตากาลีชัยยะชัยยะธนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงกีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะบุรุณะมุขขสาตาชัยยะชัยยะจำปานธีนาค้าพกละาคำโทษชัยยะชัยยะขัาเจคุณนัตุรงสุขละปักูชงสีหภพยะข้ทีปาชัยยะชัยยะบุรุณัมุขขาญาตาชิตต่ชิตต่เสนยนรีปูนัสุทีนารี ชายะชยาสุขาสุขาชีวีชายะชยาเทลนินเทเรศธาจุดชายาชยาชยายะชยเทลนิสารตินสาชายะชยามังกรารัญจพรเขชายะชยาบรูณยกยชายะยาละกเสสุระกุจเตชาชยาชยะพาเมนทักนาชายาชายาราชาธิราชชายชายาชยาปฏิบิงสาพังชายาชายะอรหันตาปเจกับพุทธสาวังชยาชยไมเหสุโรฮัโลฮารินเทวาชายาชายะพามา จุฬาโคชายยะชายยะาโควิลุห์หงโควิลุห์ปโคจันทิมาลเวยินโตจัยเวนะเตโยกุมารโลโอลูโนปิจัอคิบายโยจะปาชุมหัวกุมารโลทัตตะรัตโกอัทตรสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอัธโยอิสินสาวกาสภาชัยยะนามโอภุงจุเตชัยยะธรรมูจะสังโฆจัดทัศปารโลจะชัยยะกรรมอิเตนะชัยยะเตเชนะชัยโยชัยยะโสตีวันจุเตอิเตนะพุทธเตเชนะหงจุเตชัยะมังคารัง เโยิรุษสาสิลิมตัวอยมรับปปรมาตัวปราศโยอุคยมพทธิมันเทมุิจาชยยะตถาภามาคนาเมหิสิโนชใโยบิรุษสาสิลิมตัวอยัมราศจปีมาตัวปราศโยอุคุศยมพทธิมันเทมุิจาชยะตถาอินทคนาเมหิสิโนชใโยปิรุษสายศิลิมตัวอยามราศจับปมาตัวปราศโยอุคุยมพทธิมันเทมุิจาชยยะตถาเทวคนาเมหิสิโนชใโยบิรุษสาสิลิมตัวอายามาราศจับปาราศจับปีมาตัวปิราศโยอุ ปมตัวปลาโยโคสยมุติมันทปโมทิตารยตทานาคคานมหสินวยโปิรุสพุทธศาสตสิริมาตัวอายมรจัมตัวปราชโยโอคุสยมุทิมันทีปโมทิตารัยตทานามะานามหษสินยันตัวพุทธิยามูลยศกายนังนาทีวัตตวเอวาบางิชยโหหิสยตชุเจมังคาเลอปัจาปาลังเกศเสีปเทวีปูคาเลเสกเกปพาพุทธานังอคปตัวปโมทิิสุนทรันตังสุบังคารังสุปปาพาตังสุ คิดทางพามะกเริสูปัททะกินังกายากรรมังวาจากามังปัททะกินังปัทักกินังปานุกรรมังพิเตปัทกินังปัททกินานีกัจจวะนาระมันตะเถปัทกินีเอเตอัถรัตาสุกิตาบิรุณหานพุทธศาสเสนอโลฆาสุกิตาหทสหะสาพิหิรติพิพุนัตัวุณตัวเยเทวะสมินทาเนธิกตาทีขยุกาสานาหตุสุกิตาหตุสัพทานละกันตุสัะวัสงนาละคำตุสีนัสาสนมจะกติปัทนาเตสังสพเพปูเรนตูมโนรัฐายุตะกาเลปวังวััาาหก โูาพจุปตวัมาลินตุจะสัพพากายจะสุขังจิตจสุขังอรัตุจะทารังปุจธรรมตยมสุตังเอวันสุตังเอกังสัมยังะตสัมปยังมีหเิเชตเชตตาบเนอนากปินทิกสะอัเมนะตโขโภพกาลพีครูอมันตสีพิ่กัเวติพ่อตนเตจีเตพี่คูะกบาตุวปจัตูสงะคะวบาอิเดวจาอุปทาวานพิเศแต่ทาตนางรูปปัถาวานตตาทางตนังทิตาวะสาธาุูธามังจิตา ธรรมนิยมมาสัพเพสังฆราติจติตังตถาขตพัวิสัมพุทธติอภิสิมิติอภิสัมพุทธจตวาอภิสตวาอธิกติเทเสติปัญจายติปัาเติปิวะละีวิพัฒติอุิกโรติสัพเพสังฆราตจติปาวาพิกตถาขัตนาอนุปัาวาตถาขัตนาทิวะสาธาสุธรรมะทิตตาธรรมนิยาสเพสังาราทุขติตังาขตัวอิสัมพุทธจติอภิสิมติอภิสัมพุทจตวาอภิสิมินต ปัสาวะตีีว่าลตีวีพรจีอยีกโลตีสัพเพสังคาราทุกขตอุปทานวาพิกมีต่ท่ากลังโุปทานวาทากำนังทิจระสาธาถูทำมัที่จะรมันนยมาตาสัเพทรมานิตติตั้งแต่ตัคตัวอภิสัมพุจิติอภิสิมติอภงพุชจวายอเมตวะอจิกะติเทศกะติปัญจเบติปัสสาวะปีี่ว่าละตีวีพระจีอยีกโลตีสัเพทำมาอนุตติที่ทำโมจ่กพระขาวาธรรมนาเตปิคูพระขวตัวภระีตังอภิธันทุนเป โอชวดพันเถระจัาถหาไปอจิตงนะนาวะคามินะนาปิจกันเคนะขตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงผวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแจ่ทาจิจตังเป็นหินะจังอัปปตันจะนะคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นนกคตก็ยังไม่มาปัจจุบันตใจโยธรรมังถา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 อิปัสสิอสังหิรังอสังขุปังตังปิธามโนุลุหะเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้มไม่งอนเงันขอนแขนเราคนพ่อพุว้ อาเจวะากิจะมาตามปางโกชัญญามกลังจุเวความเพียรเป็นกิดที่ต้องทําในวันนี้เคยรู้จักความตายแม้พรุ่งนี้นหินนวสังฆาลันเตะมหาเสนาเมจุนาเพราะการเปียนปลงต่อมาจุราสิ่งมเสนาวั่ยังไม่มีตาหรับเราเอวังมิหัลมาต่ปิงองหุระจต่มาตานิตังแตงเมพระเทสกระตัวตีสันตุอจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขันท่ากลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสดธรรมาสังเวชัปปัจักรเวชนะ สังขาขรคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนำธราารมท,ท,ทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นได้เดับไปมีแล้วหายไปสต่เพียสังขาราสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนำธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์วนยากเพราะเกิดขึ้นและเ,เกิดเจ็บไปไปต่เพียมะอนัตตาสิส่งทั้งหลายทั้งวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวมันจะจนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตัวของเราทวารชีวิตตานชีวอเิงเป็นของไม่ยั่งยืนภูมคบา็นัง ใจพตายเป็นแทมนะนับนะโยสารรางมชีวิตจังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตจังเมีนยนิยจังชีวิตของเราเป็นของไม่เทีย่ยมไมะรางเมีนยนิยจังความตายของเราเป็นของเทีย่ยมมาแต่คนที่จะสังเวชอย่างกับอยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้จังอยู่นานอาปเิอปเตอภปเต่ยวิญญาณู้คันไปจากวิญญาณชุตัวอันเขาทิ้งเสียแล้วอจิสติจากนอนทับปฏิวิณซึ่งแผ่นดินกระดิ่งคลรังอีวะบุรุษดังว่า่อนไม้และทอ่อนฟืนอเนื้อถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนัจจาวาตสังขารันสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนอะอุปัติาวะยัตมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสืยียบเสียบไปเป็นธรรมดาอุปัิจารวานิรุจันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังปุบาสิโมสุขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสะเพสะตามรินติจัดสับทั้งหลายทั้งพวกกงกำลังตายอยู่เปินสุขจะไม่ได้เสียดให้ตายแล้วเราก็จะตายแติวปหาไม่ได้สายมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมิอิจตสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมมีแก่เราเลย ปุดเฉิดเมตใจยังงี้จงงี้จกุศรังกรรมมังสาตเปหิวเปเทหิการตังมุญญามอนุสันตุสุนันตุพ้โตเยเทวะสมิงทายเนธิกตาทิกายทิกายุกาสนาหงนตุสุกิทังหงนตุทุกขะปะมุญัญตุมาตาปิตาสุกิทังหงุนตุทุกขะปะมุญัญตูแต่เพจเจติกาสุกิทังหงนตุทุกขะปะบุญัญตุสัพเพเจติกาสุกิทังหงนตุทุกขะปะบุญัญตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพปิตาสุกิทังหนังุัจุุปกทมนตุทุกขปันตุ สัพเพนะค้นตาสุกิังหุนตรทุกข์กาปังมณฑลตรสัพเพเ้าราสุกิังหุนตุทุกข์กาปังมณตรสัพเพสัมเจ้าสิมิทันตัวบุุุุทวดุทธิสัอครตีมายิวานโมพุทธสัตว์อคัรติมายะอิติทะกวานโมพุทธสัตว์อคันตีอคันติมายะอิติปะกวาบุรปิานะคาถายาเทวนตา ันติวิลาหามันสุนีตุเปิคาเรปุติกคาเรแตงหิงแตงหิงตาธรรมานะภายในนับวันตุปุชิตาเสวตัวทิ้งเกเรเทรามิหาละมันทะเลเทราจะมชานอวกาศจาที่เว่สารมิการธนมัติอุปศกากรรมจะเทศนิคามานติอิสราสัมปะนรภุตาสุกิตาพจน์อยู่เจเทราภุชายเยปีจะทัศสัมภาสังเถรช่างชาอัติบัวปฏิการเนยะนิยะนิ้กลงธรรมาวารังป็ติจเตสัมเพปิทุกขสายกะลุงตุสังขยามตาตุจีรังจะตังธั่งโมงธมะตาเราจะปุคคลาสังโฆหงมุตุเะ อเมรกสันตมุสันเทปิตามจาริโนนผิสัมปาปุยามาธเนอริปวเวเตปัจนาหงสันเีปนบรโนพุทธาศาสนาสัมมาทารังปวิวาตุกาลาเจวปะวัสตุผู้ที่ภาวยาศตนงแต่มทางเนิมิ์นงมาตาปิตาจารชังนิจังลางถปตังเอวังเทมินาลาชงปจังลาถูสัพพทาปุจิวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาเจนิทุขหายาปตาเจนิพยาโสกับปตาเจนิโสงสันเพปบริโนเอตาวตาจาเมิ มีสัปพะทมุจาสัพพธรรมสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสันปฏิชิติยาทันตังทันตุสินธยาจีรังทตุปัสมาภะะนาจีรังคงถูกัจจันตุเจปตาตาบุตรมังคุณคาถาคงตุสัพพังจุบังลังรัสัพเพเตาสัพพะภูธานุภาเวนะจุติหงตุนิรันตะลังคถูสัพพังจุมังขลังรักสัพเพเตาสัพพะภูธานุภาสัพพานุสัพพะธรรมานุภาเวนะสุติคงตุกนิรันตะลังคงถูกสัพพังจุบังขลังรักถูกละคนดูส สัพเพุทธาปรติปตาปเจกันยังพลังอรหันตรังจัเเชนละความพันธิสัพพส่วนสัพเพุทธาปรตปตาเจกันยังพลังอรหันตรังจัเเชนลของามิสุพสวนสัพเพุทธาปรตปตาเจกันยังพลังอรหันตรังจัเเชนละความิสุพสวนสัพเพุทธาปรตปตาเจกันนยังพลังอรหันตระังจัดเจเชนละความพธิสุพสวนสัพเพุทธาปรปตาปเจกันะยังพลัง อรหันตลังจาเทเทนั่ขังสัปสะสเพเพพุทธะเระปจาระเทกันละเยงพลังอรหันตลันจาเทเทนันลขังพนีสับปสรสเพเพุทธะาระปจาระเจกันะเสยงพลังอรหันตลังจาเทเทนักขังพิีสัปสรสเพเพุทธะเประปจาระเจกันะเสยงพลังอรหันตลังจาเทเทนั่ขัมพิีสับปสะสเพเพพุทธะพระปจารปเจกันละเสยังพลังอรหันตลังจาเทเทนันขัม ปัญญามิตรสบสวดจะเพพุทธภรระปัจจายปัจเจกนารยังพลังอรหันตนตรังจักรเชีนะละคำมันิี้สบสวสัพเพพุทธภรระปัจจายปัจเจกนารยังพลังอรหันตนตรังจักรเชีนะละคำมันิี้สบสวดด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่พระเจ้าได้สวดทลายพุทธมนีพระเจ้าของน้อมก้าวบุตรถวายได้เป็นพระราชกุศลเดชชนกนังจ่ายิรษกิจพระล็อกราชินีนัดปลดล็อกราชินีเป็นปีหลวง ผูส้สิเธสุพรรคายขอในสวงแห่งมุุสุนสนี้จงเป็นสัพพระิลิมคนแก่พระเจ้าให้แข้วค่า,าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงในได้สุจริตปัญโคเป็น,นปสมาชีพอันชอบทรคำว่าไมีมอดอยากยากจนขออย่าด้มีแก่พระเจ้าขอพระเจ้ามีสมาธิฐ่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่ง,งองค์สมเดพระสัมมา,ามพุทธเจ้าดำรงอยู่ใน,ในความดีงามตลอดนานอีทั้งขอเทพราชทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาทางทุกการในมุณุนสนนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนิพ ทา้งกองที่สามสิงมือเด็ได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยผู้ทันวิชเทวานุภาพและที่ทันวิชาศักดิ์สิทธิ์กำเนดผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองด้วยบูชาทุกการด้วยเชิญ